ครับพี่ใหญ่ครับ หล่อพันหล่อ สวัสดีครับ ปูเปียไม่รู้ว่ามาเมาเสือนะฮะใส่เสื้อไม่ไทยสวย เชิญครับสวนส้มครับเอาไปส่งตัวเลยครับ แล้วก็ไปแพ้ครับคุณเปียคุณแตนนะฮะอ่าเมื่อคืนอยู่โต๊ะเดียวกันนะฮะ ตอนนี้ต้องแข่งกันนะฮะ ครับทะเลาะกันนะฮะเชิญครับ เชิญครับพี่ผมขอตัดสินคู่พี่ด้วยอ่า
เอาติดตัวเลยไปกำแพงพัง
อ่าเอาไปดีใจที่เลย เออ
เข้าเข้า
สวนส้มครับไม่ได้ไปกู้ชาตินะลูกหรือจะพันผ้าหัวทำไมเนี่ย ขอหมด
ไปเลย โอ้
ถูกต้อง
ยากว่ะ มึงจะดึงทำไมอ่ะ
ประตูน้ำเหรอครับพวก ตัวผมโดนไปเก้าลูกครับ ทีมเลยครับ เอาไป ใส่
เอา
วัดเจอนักกีฬาด้วยนะครับ เจอคนแหลมเจอคนต้ม
นั่นน่ะ
โอ้ ลูกสองศูนย์ด้วยนะครับ ลูกสองศูนย์หนึ่งศูนย์
เอาได้เอานะ
เอาละครับ ก็ตอนนี้ ก็เก้าทีมนะครับที่ทำการแข่งขันอยู่ก็
เฮ้ย เรื่อย
เบอร์อะไรยิงยกมาได้เบอร์อะไรยิง
ๆท่าน ช่าง
อะไรวะ อะไรวะ อ้าวไม่ได้ถ่ายเลย คนมันบัง
เดินเดินเดิน เดินเดิน ให้เลยให้เลยดี ลงไปลงไป ติดตัวติดตัวติดตัว
ตรงกลางกลางประตู เอาละครับคู่ที่สองครับสำหรับฟุตซอลชายครับใครแพ้ครับปีหน้าว่ากันใหม่ ลานกีฬาพบลานกีฬาครับวันนี้ ใครแพ้ก็ปีหน้าครับคือรอบน็อกครับก็ต้องหาผู้ชนะเข้าไปเล่นนะครับ ในรอบ รองชนะเลิศนะครับส่วนฟุตซอลนะครับตอนนี้นะครับใครชนะรอแข่งต่อนะครับใครชนะเอาบัตรนะครับ ผู้ฝึกสอนนะครับเอาบัตรหนึ่งใบนะครับ ได้บัตรนะครับ บัตรหนึ่งใบนะครับ ครับได้ครับมาแล้ว มาแล้วประตูเตะออกไปโอ้ย ตอนนี้นะครับต้องมีผู้ชนะครับไม่ต้องกลัว เสมอยิงจุดโทษครับ นี่แหละโอ้โหสกัดครับกองหลังสกัดออกมาเอาไม่ใช่
ตามตามมันต้องดันหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทัวร์หน่อยเว้ยผมหน่อยเว้ย เล่นเล่น พาไปพาไป
เฮ้ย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 
เฮ้ยเยี่ยม
แม่
นิ่งหน่อยนิ่งหน่อยนิ่งหน่อย มึงขยับขยับลงลงลง ตามเลยตามเลย ตามเลยไม่เล่นนะ แถมมงตั้งหัวขึ้นบนดิ ให้เลย เยอะ เอาหกหน่อยเอาอยากขึ้นสูงดิ ลำเยอะลำเยอะไม่เอา ไป ตามแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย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 
บอส บอสเลย เนี่ยต้องวิ่งเนี่ยไอ้บอสแม่งไม่จ่ายมันจะคล้องบอลหนึ่งจังหวะ เอา เล่นเล่นเล่น ตามไอ้บอสไม่ได้ตามช่วยเขาด้วย บอลเร็วบอลเร็ว เยี่ยมแม่งนะดูบอสดูมันนะ
เฮ้ยยิงก็บอลไปดิ
เดิน เฮ้ยไม่รีบนะ รับเล่นตามเกมเรา
ไม่ครบโหลไม่ครบโหลห้ามเดินออกนะ ไม่ครบโหลห้ามเดินออกนะ
เดินตัวเดินตัวเขาท้าเดินเลยนับในใจ ดูเล่นได้แตก เราได้ไหมเราได้ แตกเดินประตูได้เลย ดูดีถ้าเขาขึ้นประตูเบิ้ลไกลๆนะ เอาปล่อยเขาบังเดียว บังเดียวบังเดียว เดิน มีสมาธิเว้ยสมาธิเว้ย บังเดียวพอ
เฮ้ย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 
ลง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  บังเดียวพอปล่อยเขาเขาเขา
ความสวยครับ
มันโดนไม่ได้นะห้ามโดนฟาวมันโดนไม่ได้นะบอกไว้ก่อนนะโดนแล้วฟาวฟาวอย่าไปโดนเขาเลยนะ มาเลยมาเลยขอต่อนะ ดีแตกดีแตกดี เอาน้ำมาน้ำมา มาเดิน ลงลง เฮ้ยมือ เขาบอกว่าอย่าไปโดนตัวเขาฟาวเดียว
ไม่ได้ไม่เป็นไรแล้วไปก่อน
เฮ้ยไม่ใช้มือดิไหล่เดียว
ไอ้ไอ้ต่อไม่ใช่มือ
อันนี้เนี่ย พอมัน บอกอย่าโดนตัวเขาเลยโดนแล้วเดี๋ยวปีดโดนแล้วปีด ให้ได้ตีวิ